สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้ ผมก็ถึง ทะเลน้อยแล้วครับ สะพานนี้เป็นสะพานที่ผมเคยมาเมื่อแปดปีก่อน ก็คือเป็นสะพานที่ผมเคยใช้ทางนี้แหละนะฮะในการเดินทาง ผมเคยแวะ ก็เคยจอดนะครับแล้วก็ เคยคิดว่า สะพานที่เนี่ยมันสวยมาก สวยจนแบบ ผมหลงไหลนะ หลงไหลในความงดงามในความสวยของสะพานที่นี่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยเห็นหรือเปล่า ว่าจะมีสะพาน อยู่ กลางบึง แบบแล้วก็ยาวมาก ผมจอดแวะอยู่ข้างทาง จอดนั่งเล่น แล้วก็ มองบรรยากาศรอบๆผมรู้สึกประทับใจมากกับที่นี่นะครับ แล้ววันนี้ มันผ่านไปแปดปีแล้ว ผมก็ได้กลับมาที่สะพานที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบ ดีใจมาก นะครับ ดีใจมากๆที่ ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาชมความงดงามของสะพานที่นี่ แต่สิ่งที่ ทำให้ผมมาในวันนี้ก็คือ ในวันนั้นเมื่อแปดปีก่อน ผมมีเวลายืนอยู่บนสะพานได้แค่สิบนาที ไม่ถึงสิบห้านาที ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยไป ผมรู้สึกเฮ้ย เราอยากอยู่นานๆนะ แต่เราอยู่ไม่ได้ ด้วยหน้าที่การงานของเราเราจะต้องขับรถไปส่งสินค้าให้กับนายจ้างเราที่เขาจ้างเราบรรทุกของมาเพื่อจะไปส่งของที่สงขลาหรือหาดใหญ่ ก็เลยบอกกับตัวเองว่า สักวันหนึ่ง เรามีโอกาส เราจะมาที่นี่อีก แล้ววันเนี้ย เราก็ได้มาแล้ว รู้สึกดีใจมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะขอชมบรรยากาศ ในบริเวณแถวๆสะพานน้อยหรือทะเลน้อย ที่เราเคยบอกว่าเราจะมา และจะมาอยู่ที่นี่ให้นานแสนนานเท่าที่เราจะรู้สึกพอใจและเราจะกลับ แปดปีแล้วครับ ที่ไม่ได้มา แต่วันนี้เราก็ได้มาแล้ว รู้สึกดีใจมากนะครับ โอเคแหละเดี๋ยวผมขอ สูดบรรยากาศ สักนิดนึง ไป เราลงไปสูดบรรยากาศกันนิดนึง เราได้มาถึงที่นี่แล้ว แปดปีก่อนเราเคยมาที่นี่ และต้องบอกว่าเราอยากมาอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็ทำได้ โหย มันยอดมากเลย มันยอดมากๆ มันยอดมาก มันยอดมาก แต่พรุ่งนี้เราจะมาเที่ยวอยู่แถวนี้ เราจะมาสูดบรรยากาศ ให้หายคิดถึงที่นี่ไปเลย สิ่งที่ใจผมอยากทำ ผมมีโอกาส ผมก็รีบทำ ผมมีโอกาส ผมต้องทำ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ ทะเลน้อย